จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้ในประเทศไทยสถานการณ์ยังคงต้องน่าเป็นห่วงแล้วก็เฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นทางด้านของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะ จึงจัดหน้าที่ลงพื้นที่ในการล้างทำความสะอาดบริเวณตลาดโต้รุ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีประชาชนมารวมตัวกันนะคะ มาซื้ออาหารรับประทานกันในช่วงเย็นนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันถึงมาตรการดังกล่าว วันนี้ลงพื้นที่ทำความสะอาดแบบ Big Cleaning ติดตามบรรยากาศข้างในค่ะ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ทำความสะอาดพื้นร่องน้ำภายในบริเวณตลาดโต้รุ่ง ขณะผู้ประกอบการช่วยกันทำความสะอาดบริเวณร้านค้าตนเองให้สะอาดปลอดภัยเพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า และเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคผู้มาใช้บริการ
ทั้งสามตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดลานหนึ่งสองสามตลาด ร่วมใจการเกษตรตลาดโต้รุ่งนะครับเราจะทำการล้างทุกๆวัน อังคารพุธพฤหัสนะครับสัปดาห์หนึ่งล้างหนึ่งวันครับต่อหนึ่งตลาด
ล้างหนึ่งวัน ต่อหนึ่งตลาด
ครับ
อืม
เพราะตลาดในรับผิดชอบเราจะมีทั้งหมดสามตลาดที่เป็นตลาดเทศบาลจะเป็นมีตลาดร่วมใจตลาด ลานหนึ่งลานสองลานสามที่อยู่หน้าสถานตำรวจแล้วก็ตลาดร่วมใจการเกษตร
ค่ะ
ที่อยู่พลาซ่าเก่าไอ้พลาซ่าใหม่แล้วก็ตลาดโต้รุ่งครับ
อืม ค่ะ ล้างเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ล้างเป็นประจำครับ
ค่ะ
ปกติเราล้างอาทิตย์เว้นอาทิตย์ แต่ในสถานการณ์ที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราก็จะล้างทำการล้าง
ค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งวัน
ค่ะ
ทุกอาทิตย์เลยครับ
ค่ะ ทางหน่วยงานมีการกำชับพ่อค้าแม่ขายแต่ละล็อกแต่ละร้านค้ายังไงบ้างคะเรื่องความสะอาด
เรื่องความสะอาดเรา ได้พูดคุยทำความเข้าใจกับแม่ค้าถึงสถานการณ์โควิด เราจะให้ เราขอความร่วมมือกับแม่ค้าในการจัดจัดวาง หรือการให้บริการ เจลแอลกอฮอล์สำหรับ
พูดถึงทำความสะอาดโต๊ะ
สำหรับร้านค้า
ค่ะ
นะครับสำหรับให้บริการประชาชนแล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะ ของแต่ละแต่ละร้านค้าที่อยู่ที่รับผิดชอบในในในบริเวณหน้าร้านของตัวเองให้รับผิดชอบทำความสะอาดเช็ดโต๊ะทำความสะอาดด้วย น้ำยาทำความสะอาด
อ๋อ
เป็นประจำนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นการขอความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
ครับ
พ่อค้าแม่ขายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ให้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ แล้วอยากจะฝากผู้มาใช้บริการยังไงบ้างคะในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ใน สถานการณ์ที่ไม่ปกติของโควิด สิบเก้า ก็อยากฝากให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์หรือคนที่กำลังจะเข้ามาในในพื้นที่ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ช่วยกัน ใส่หน้ากากแมสจะเป็นแมสผ้าก็ได้หรือพกเจลแอลกอฮอล์นะครับเพื่อให้ให้สะดวกในการล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่าง ช้อนใครช้อนมัน ครับกินร้อนช้อนใครช้อนมันครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการล้างทำความสะอาดบริเวณที่ตลาดโต้รุ่งทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการพ่นหมอกควันค่ะ ซึ่งก็จะสามารถที่จะป้องกันและก็ฆ่าเชื้อทางด้านของไวรัสแบคทีเรียเชื้อราได้ด้วยนะคะและที่สำคัญตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมความพร้อมในขั้นตอนต่อไปติดตามเลยค่ะ
นอกจากการทำความสะอาดพื้นและร่องน้ำยังมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่สามารถฆ่าเชื้อได้ทั้งเชื้อราแบคทีเรียและไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคก่อให้เกิดการเน่าเสียของอาหารเครื่องสำอางใช้ในฟาร์มงานปศุสัตว์และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ต้องผ่านกระบวนการผลิตและอาจนำการติดเชื้อมาสู่มนุษย์จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยสูงทางนี้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์อยากให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการร้านอาหารในตลาดโต้รุ่งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการทำความสะอาดร้านค้าของตนให้สะอาดมีเจลล้างมือสำหรับลูกค้าและช่วยกันรักษาความสะอาดภายในบริเวณตลาดโต้รุ่งให้สะอาดมีสุขลักษณะที่ดีไม่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรคและสร้างความปลอดภัยความมั่นใจแก่ผู้บริโภค
แน่นอนว่าอีกหนึ่งมาตรการนะคะคุณผู้ชมสำหรับผู้มาใช้บริการแต่ละโต๊ะก็จะมีการเว้นระยะห่างนั่งได้เพียงแค่โต๊ะละสองท่านเท่านั้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นการเว้นระยะห่าง การเว้นระยะห่างตัวนี้ก็จะเป็นการป้องกันตัวเองและก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ
วันนี้เป็นพิเศษที่ที่ให้อ่าพ่อค้าแม่ค้าเรามาร่วมมือกันช่วยกันนะครับผมก็มันมันเป็นสิ่งที่เราทำประจำอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าเอ่อวันนี้คือนัดพวกเราว่าให้มาทำเพิ่มเติมแค่นั้นเองครับ ครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้มีการกำชับผู้มาใช้บริการยังไงบ้างคะเรื่องการป้องกันตัวเอง
อ๋อคือเราพยายามประชาสัมพันธ์บอกลูกค้านะครับในเรื่องการเว้นระยะห่างการสวมใส่แมสนะครับ
ค่ะ
คือเอ่อไม่ไม่เฉพาะลูกค้านะครับพ่อค้าแม่ค้าเราก็จะประชาสัมพันธ์บอกเราจะมีหอกระจายข่าวของเรา บอกให้ช่วยกันหนึ่งลูกเอ่อพวกพ่อค้าแม่ค้าอย่าห่างจากแมสต้องใส่แมสใส่แมสไม่ใช่ใส่ที่คางนะฮะต้องใส่ปิดจมูกทั้งหมดเลยแล้วก็ผ้ากันเปื้อนหมวก
ค่ะ
ต้องมีครบหมดเลยคุณคุณคุณต้อง
ค่ะ
save ตัวเองด้วยแล้วก็
ค่ะ
save ลูกค้าด้วยนะครับครับผม
ค่ะ ทางร้านเราก็มีบริการแอลกอฮอล์เจลให้กับลูกค้าไหมคะ
มีครับมีอ่างล้างมือให้นะครับผมมีเจลให้ครับ
ค่ะ ค่ะกังวลไหมคะ การกลับมาอีกครั้งของโควิดสิบเก้า
อืม อืมอืมจริงๆก็เอ่อเป็นห่วงอยู่นะแต่ว่าเอ่อคือผมโดยโดยเฉพาะเราเนี่ย เราอ่าเตรียมพร้อมมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแล้วว่ามันจะต้องเข้ามาอีกเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไวรัสเนาะมันไม่หมดไปง่ายๆหรอกตราบใดที่ไม่มีวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีวัคซีนน่ะโอเคอยู่แต่ตอนนี้คือวัคซีนก็ยังไม่ไม่แน่นอนเนาะ ทีนี้ไวรัสเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ได้ตายง่ายๆอะ
อืมค่ะ
<laughs> มันขึ้นอยู่กับว่าพวกเราอะการ์ดตกหรือเปล่า ถ้าการ์ดตกเมื่อไหร่มันขึ้นมาแน่นอน ผมระวังตัวอยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขายด้วยกันไงบ้างพร้อมทั้งคนไทยด้วย
คือเราอย่าอย่าไปตื่นตระหนกนะฮะแต่ว่าเราอย่าประมาทแค่นั้นเอง เราต้องป้องกันตัวเอง ก็คือการล้างมือการสวมแมสเนี่ยแหละฮะเป็นสิ่งอันดับแรกเลยที่จะ ช่วยเราได้นะฮะถ้าเราทุกคนต่างละเลยไม่ ไม่สนใจอ่ะคือถ้าคิดว่าคนอื่นยังไม่ทำเราทำไมต้องทำอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับผมแต่จริงๆแล้วคือเราควรทำที่ตัวเองคนอื่นไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่เราทุกคนคิดว่าเราทำ
ค่ะ
ทุกคนก็จะทำกันหมดเลยนะครับผม
โดยกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดตลาดของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เดือนละหนึ่งครั้งนี้ แต่ช่วงนี้การระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้ปรับเปลี่ยนเป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่าง ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยและห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า
ในส่วนผู้ประกอบการเองนะคะพ่อค้าแม่ขายร้านค้าต่างๆที่ตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็มีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการกำชับให้ผู้มาใช้บริการนั้นเว้นระยะห่างที่หน้าร้านก็มีแอลกอฮอล์เจลมาให้กับผู้มาใช้บริการนั้นได้ล้างแอลกอฮอล์เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้เป็นการดูแลตัวเองดูแลสังคมก่อนออกจากบ้านนะคะต้องเตรียมแมสพกเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างทางสังคมเราจะผ่านโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันค่ะ